ซึ่ง เจ้าภาพในวันนี้ก็คือ ผู้สูงอายุนะครับชมรมผู้สูงอายุของนาประดู่และก็ ภรรยาลูกหลานญาติมิตรนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยครั้งนี้ซึ่งพระคุณเจ้าของวัดที่สวดในวันนี้คือวัดทุ่งพลา กับวัดนาประดู่ วัดทุ่งพลาวัดพลานุภาพวัดเดียวกันนะครับเพราะบางคนถามว่าวัดพลานุภาพอยู่ที่ไหน คนที่อื่นไม่รู้จัก วัดทุ่งพลาแต่รู้จักวัดพลานุภาพ เพราะฉะนั้นก็ เรารู้จักวัดทุ่งพลา ครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 3นะครับพรุ่งนี้วันอังคารคืนวันที่ 4 และ
ไม่หมอบ
วันที่ 5 คือคืนวันพุธนะครับเราจะ
เดี๋ยวก็หมอบไปนะมันใจหม
ประกอบพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัส
อบเบียร์ หมอบเบียร์ตัวโชคอายุ
ครับต่อไปเป็นการมอบ นาเบนจะมอบอะไรไหม
อายุ นี่มาเลย
โอเค มอบข้างในนะครับแป๊บหนึ่ง
หมอบในนู้นหมอบในนั้น
ข้างใน
หมอบหน้าจ๊อบตรงนี้ตรงนี้หมอบตรงนี้
มอบทำพิธีมอบหน้าหีบศพนะครับ เจ้าภาพผู้รับ
แล้วแต่ใครจะรับ
ที่ว่าก็ได้
ที่ว่าไม่ก็น้องรุดมาไหนน้องรุด
น่าจะ
น้องรุดก็ได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้องรุดมา
ได้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้เลย
มาพี่โรจน์ค่ะมาพี่โรจน์
น้องสาโรจน์ด้วยทุก
เรามาอยู่ฝั่งนี้เบสมาอยู่ไหนนะเนี่ยไหนนะเนี่ย
ได้ ครับ
พี่มนต์มาอยู่ฝั่งนี้
ยายมนอยู่ทางนี้
ไหนนะเนี่ย เอาให้ต่ำๆไหมอ่ะเพราะว่าเรานั่งได้มันไม่เห็นข้างหลัง ดังแล้วนะ
ไม่ต้องนั่งแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เยอะเยอะนั่นเยอะ
คนละวัยแล้วนั่ง
ขอให้ตาสิทธิ์เป็นตัวแทนให้ตาสิทธิ์มอบให้
ได้เลยครับลุงจิตเป็นตัวแทนของ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้สูงอายุนะครับ
สวัสดิการ
ดูกล้องก่อนครับ
เสร็จจากนั้น
โอเคครับขอบคุณมาก
เสร็จจากนั้นนี่ก็ฝากทำบุญค่ะ
อันนี้ฝากทำบุญมา
จากหัวหินจากเกาะพังงาน
ก็มีอ่านเลยนะครับ คุณนิรัตน์ขาวตระกูล หนึ่งแล้วก็คุณพิสิทธิ์ ข้อมงคลใครครับ
ไม่หลาน
อ๋อคุณพิสิทธิ์ ข้อมงคลอุดมแล้วก็คุณดาเรศเพชรสงฆ์
เปียท่าข้าม
คุณพี่เปียท่าข้ามหาดใหญ่ไม่ใช่ท่าข้ามบาลาเละนะครับ คุณวนิดาคุณสมเด็จมณีพันธ์ คุณวิเชียรภักดี แล้วก็ป้ายาหัวหินโอ้โหมาไกลทั้งนั้นเลยครับ มอบให้นั้นเลย
ที่ดำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้เข้ากล้องด้วย
ท่านเลิกนั่นค่ะ
เดี๋ยวหยาดใต้รวมตรงนี้หน่อย
เราถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ญาติทั้งหมดญาติจะเอารูปภาพ
มาเลยมาเลย เชิญมาตรงนี้
ญาติ ที่เราจะออกก็ได้
สวัสดีครับ
ได้ไหม สวัสดิการท้ายรูปใช่ไหม
ใต้รวม
ญาติไม่ก็ญาติ
ที่ดำที่
ข้างล่างยืน
ญาตินั่นญาติ
ที่ดำที่ว่ากันนางซึ่งคนอื่นอยู่ข้าง คนจะนั่งกันนั่งกัน
ญาติ
ผมว่าอยู่เป็นที่นั่งยืนอยู่กันเลย
ยายว่านั่งยายว่า
ไม่
ที่ว่าแข็งแรงอยู่เลยเนาะ นั่นเล่นได้เลยไหม ที่ว่า
นั่งเลยนั่งเลยนั่ง
เราเรียกที่ว่าเลยฮะว่าเล่นได้เลยไหม เอานั่ง
ถึงคนอื่นอยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังยืนแล้วมาเล่นไม่เห็น
ต้องโก้มาแล้ว แล้วก็จะนั่ง
สมาชิก
ท้ายไล่ดู
นั่งเลยไม้ละเนี่ยเรียกมาเลย
ได้แหละ
ไม่เปลือกตาได้เรียกมาตั้ง ไปเรียกมาไปเรียกมา ไปเรียกมาไม่เปลือเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเชื่อใจเราไม่ติด ยังเลยไม้ไปเรียกมา มีเลยมามีเลยมา ไปเรียกมาเดี๋ยวไม่ติดเชื่อใจเรา
มีเลยไปเลย
พี่เอ็นไปได้ก็ได้ไม่ขึ้นมาทุกคนก็ได้
ไปเรียกมาไปเรียกมา
พ่อได้ยังเลยไม่หยอกกู
พ่อเลยวะ
แล้วพี่เข้ามา
ดี
มือพี่หลวง
วิดีโอไม่เป็นไร
มันก่อนท่านเดินดีอยู่นี่
ไม่ไหวสิรับงานเป็น
เดี๋ยว ไอ้เบสไปไหนแหละไอ้เบส
เบส
เบส
นี่อย่านี่เบส
เดี๋ยวดึกๆประเทศ เปิด YouTube พิมพ์ว่า คุณพ่อสมหมาย
ขอเรียนเชิญนะคะ
สดากร หนึ่งมีหนึ่งด้วย ให้ลองตรวจแล้วได้บอกว่าคือ เปิดอะไร
สมาชิก คุณพ่อสมหมาย สดากร สมาชิก
เปิดจากไหน
YouTube ค่ะ
เกียรติขอให้
ไม่ต้องใส่สมาชิก
ไม่ต้อง
คุณพ่อสมหมาย สดากร 1
ครับผม ถ้าเปิดไม่พบก็ เปิดหน้าประดูก่อนนะเปิด YouTube แล้วเปิดหน้าประดูแล้วก็ปัดหาโอเค
ไม่วันนั้น
จบแล้วนี่
ส่งไปให้แล้ว ส่งไปให้แล้ว ข้างหน้านั้นได้หมดเลยแต่เขาไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรเขาให้เกียรติ
ค่ะถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ
นั่นป้าลกนอกเหมือนกัน ป้าลกนอกเหมือนกันนะ ครับ
เวลาไม่บายว่า
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรอยู่
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะลูก
อิงฟ้าค่ะ
คนนี้ชื่ออะไร
อิงฟ้า ชื่ออิงฟ้านี่ถูกต้องนะลูกอิงฟ้า
เดี๋ยวลุงก็จะใส่
อิงฟ้า เป็นอะไรกับปู่คะลูก
เดี๋ยว
ปูเสียค่ะ
เดี๋ยวจะเปิด YouTube ด้วยสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ถ้าไม่ติดก็ พรุ่งนี้นะเปิด YouTube พิมพ์ว่า คุณพ่อสมหมาย
ครับ
สดากร 1
คุณพ่อสมหมาย สดากร
ดึกๆหน่อยดึกๆหน่อยกลับไปตามก่อน จบแล้วเหรอ
เออโอ้ย ได้ของเขา นี่แหละ